เดินเดินชมเจอชมรมแท็กซี่เจ้าเก่าดื่มเหล้านั่งอยู่ในร้านภัตตาคารที่ขาประจำส่งรถเข้าอู่เรียบร้อย
ส่งรถเข้าอู่เรียบร้อยนี่แม่อีน้อย
มานั่งฟังลำแท็กซี่แท็กซี่มาแล้วมาแล้วแท็กซี่คนใหม่ หากินหลังพวงมาลัยหากินหลังพวงมาลัยส่งคนไปตามสายเส้นทาง
เบาะหลังว่างมีตังใส่ใจ
เบาะหลังว่างมันมีตังใส่ใจครับคุณนายเรียกเอินเงินใส่จังนี้พวกแท็กซี่ขับขี่ยันโยนคนโดยสารเป็นนายพายผมเป็นแรงแพงหรือหน่อยคันราคาผมทรงตกลงกันบ่ได้ให้ไปขึ้นรถเมล์
ขับรถเลตะเวนส่งโดยสารกับบริการแท้ๆ
แต่คนยังเดียว
ไฟเขียวขึ้นผมเบือนเถื่อน
หนึ่งให้มันถึงบอนเบากันแล้วจังลงทางคดโค้งวงเวียนใหญ่ไฟแดงออกรถแห้งคนโวยผู้โดยสารห้องมองใครขัวประเดี๋ยวตายค่าทีชีวิตขับแท็กซี่บ่มีได้ปักเศร้า
ค่าเช่าก็ยังไม่ได้วันนี้
ค่าเช่าก็ยังไม่ได้วันนี้แท็กซี่แท็กซี่ไปเรื่องขาดเงินขาดเงินเปิดเครื่อง
สงสารไปเหลืองเถิดนะแม่ขวนตา
จอดกันเป็นแถวแถวจอดกันเป็นแถวแถวมาแล้วแท็กซี่คันเก่าขอเราให้ผมสักจอกขอเราให้ผมสักจอกผมจะได้ออกรถไปหาเงิน
เพลิน
แต่มองสองแถวน้องแก้วก็เลยไม่ได้เรียกแท็กซี่
รถผมบริการอย่างดีคนขับแท็กซี่ก็ยังไม่มีลูกเมียเบียร์กับเราสิเอาเป็นนิดหน่อยเบียร์กับเราสิเอาเป็นนิดหน่อย
เอารถรถจอดจอดไว้ไพ่ไว้ค่าน้ำมันเข้าสู่บ้านนั่งอ่านแต่หนังสือพิมพ์เติมสติมเมื่อแห้งขาเช่าแพงเอาให้มองดูไปหลังคาแท็กซี่เช่าคันสิเมารถคอยแพงหน่อยบอตี
รถแท็กซี่คันไม่ใจแท้กว่าแต่คุณพอใจสิเลียนไว้หรือซา
บันซาได้ใบที่แท็กซี่หนุ่มรับรองคุณต้องคุ้มคันขึ้นรถผมเดินเดินชมเจอชมลมแท็กซี่เจ้าเก่าดื่มเหล้านั่งอยู่ในร้านภัตตาคารที่ขาประจำส่งรถเข้าอู่เรียบร้อยส่งรถเข้าอู่เรียบร้อยนี่แม่อีน้อยมานั่งฟังลำ
มามาสิ
คนขับแท็กซี่เพื่อนฝูงสูงต่ำขับรถหาเงินหน้าดำขับรถหาเงินหน้าดำแล้วมาร้องลำให้ตาเชิญขึ้นบ้านถึงบ้านเราจะเช่าถึงข้าวเราจะซื้อแต่ว่าเธอเราอยู่ไม่นานอีกหน่อยเรากลับอีสานอีกหน่อยเรากลับอีสานเรามาสำราญในสำราญเสียงชวนเฮฮา
แต่เพื่อนมากินเป็นมัวให้มีแห้งต่อสู้กันแล้วจังนี้
พวกแท็กซี่น้องพี่ให้มาเมาเอาให้มันเดินเซ่ตาวขึ้นเมื่อบ้านตาวขึ้นเมื่อนอนบ้าน
ชมรมแท็กซี่ ร้องประสานโดยโก้แสนกุลัง ขอบคุณครับ